ผม โลโลโล ไม่ดังครับ สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะวิดีโอการสอน หลักสูตรการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันด้วย Codeigniter Framework นะครับ หัวข้อนี้นะครับเราจะพูดถึง เราจะยังอยู่ในส่วนของ HTML Helper นะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือฟังก์ชัน link tag นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ลบอันนี้ออกนะครับ อันเก่านะครับ เราจะยังอยู่ใน my helper เหมือนเดิม นะครับ my helper เหมือนเดิมนะครับ controller helper เหมือนเดิมนะครับ ผมขออธิบายคำว่า link ตัวนี้นะครับ link tag ฟังก์ชัน link tag ตัวนี้นะครับ link tag ตัวนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันนะที่ใช้สร้างแท็ก link นะครับสำหรับสร้าง สำหรับการแทรกเอกสารหรือนะครับหรือไฟล์จากภายนอกเข้ามาอย่างเอกสาร นะครับของ HTML นะครับ เช่นเราจะแทรกไฟล์พวก style sheet นะครับหรือพวก RSS feed อะไรพวกนี้นะครับหรือเป็นรูปพวก รูปภาพ favicon รูปนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งรูปแบบการใช้งานนะครับก็ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเรามองภาพไม่ออกนะครับ ผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับว่า link tag เป็นยังไงนะตัวนี้ก็ได้นะครับ ลองคลิกขวา view page source นะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับตัวนี้ เห็นไหมครับ link นะครับ link tag นะครับ ก็จะมี ตำแหน่งของไฟล์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็แค่สั่ง echo นะครับ echo ไฟล์ link tag ตัวนี้นะครับ ในวงเล็บนี้นะครับ ก็ต้องมีนะครับค่าที่เรา เป็น ตำแหน่งไฟล์ของ CSS นะครับ style.css ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ลองสั่ง echo นะลองรันดูนะครับ รันดู ในคู่มือก็จะมีอธิบายนะครับว่าการใช้งานใช้ยังไงนะครับ ทีนี้ลองสั่ง echo ออกมาดูนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ link tag ตัวนี้นะครับก็จะสะดวกหน่อยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ลิงก์ การเขียน HTML เราสั้นลงนะครับ ต่างจากเดิมนะครับ บาง helper นะครับของ HTML นะครับ ใช้แล้วโค้ดอาจจะ สั้นกว่าเดิมนะครับ บางตัวใช้แล้วอาจจะยาวกว่าเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเรา นะว่าเราจะเลือกวิธีการพิมพ์ โค้ดพิมพ์แท็ก HTML เอาเอง หรือจะใช้ helper ของ Codeigniter ช่วยนะครับ ทีนี้ลองรันไฟล์ที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ link tag นะครับ index.php คำว่า index.php ฟังก์ชันชื่อว่า myhelper นะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ลองคลิกขวา page source ดูนะครับ view page source นะครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ ก็จะเห็นนะครับ ลิงก์ นะครับ ตำแหน่งไฟล์นะครับ rel style sheet type เป็น text css นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะได้ โค้ด เป็น tag HTML แบบนี้ได้นะครับ โดยใช้โค้ดสั้นๆ แบบนี้นะครับ โอเคครับ การใช้แท็กฟังก์ชัน link tag ใน Codeigniter นะครับก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ